นี่ครับเราเดินทางมาถึงรองคู่เอกแล้วนะครับไฟแดงช้างศึกม.ราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงฝ่ายน้ำเงินยอดอภิรักษ์เพชรหนองกี่ครับคู่นี้หนึ่งร้อยสามสิบปอนด์นะครับ
เอาละครับมาถึงตอนนี้นี่ต้องเร่งให้เร็วกว่านี้นะครับช้างศึกต้องอาศัยลูกหนักเข้าสู้ขยับเข้าไปดูว่าจะมั่นอกมั่นใจเหลือเกินนะครับยอดอภิรักษ์อาศัยหลักเหลี่ยมดูครับโอ้โหทั้งหมัดทั้งศอกเรียกว่าอาวุธมวยนี่มาครบเครื่องเลยครับไฟนี้
ช้างศึกขยับเข้าหาครับ เตะซ้ายหมัดขวาครับจิ้มไว้ก่อนดักไว้ก่อนครับ ยอดอภิรักษ์ โอ้ยเนี่ยครับสับไว้แล้วก็มีงัดเอาไว้ด้วยครับศอกครับ ทั้งสับทั้งงัดครับ วงในเข้ามา พยายามจะขวางจะแทงแล้วครับช้างศึกครับ ยอดอภิรักษ์ก็มีเนี่ยครับ มีเสียบคืนครับ มียัดคืนไปครับ ออกซ้ายออกขวาครับไม่ยอมให้หลังพิงเชือกแล้วครับ ยอดอภิรักษ์ แข้งขวาครับ ตั้งรับจับทางครับ มีแข้งคอยสาดคอยสกัดเอาไว้ ถีบไว้ก่อนครับ ยอดอภิรักษ์ ช้างศึกเดินเข้าไปครับเจอครับฤาษีบทยาครับกระโดดปักศอกเสียเลย โอ้ยิ่งเดินยิ่งไกลหรือเปล่าครับยิ่งเดินยิ่งไกลหรือเปล่าครับ แต่ว่าช้างศึกบอกว่าแม่เดินไปเถอะพี่ ความพยายามอยู่ที่ไหนครับ ความสำเร็จจะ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 อยู่ที่นั่นหรือเปล่าครับเอาเสียบไปแล้วแม่เจอเหลี่ยมนี้ครับ
ค่อยๆขยับต้องเล่นลูกตื้อแล้วครับชนไปเรื่อยเบียดไปเรื่อยดูยอดอภิรักษ์มีเตะเจาะยางหนักๆเหมือนกันนะครับโอ้เกมเอาละครับเจาะยางอีกแล้วนะครับ ช้างศึกช้างศึกพยายามจะเบียดชนเข้าไปมีหมัดขวานำไปก่อนแล้วก็ปล้ำในเอาละครับเริ่มจะดีขึ้นมานะครับยกนี้ของช้างศึกครับ
โดนเสียบมาครับตั้งกำแพงเอาไว้ครับยอดอภิรักษ์ เดินเข้าไปแล้วครับช้างศึกครับโดนหมัดดักไว้ก่อน หมัดหนึ่งสองครับดักไว้ต่อยคืนครับต่อยมาต่อยคืนครับ โดนศอกมาอีกแล้ว โดนต่อยท้องมาพยายามต่อยขวาเตะขวาคืนครับช้างศึก ช้างศึกมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงครับ ท่านอาจารย์ก็เชียร์อยู่ด้วยนะครับ ดร.สำราญสุขแสวงหรือว่าสำราญเดชสอด่านชัยครับ ลูกศิษย์เขาแหละครับมุมแดงครับขยับเข้าไปครับช้างศึก แข้งขวาเจอหมัดคืนมาเตะซ้ายครับ
สถานการณ์นี้ถือว่าชิงดำเลยนะครับคู่นี้เอาละครับขายออกได้ชัดเจนได้เนื้อเนื้อเน้นๆนี่แต่ว่ายกนี้ออกกันตั้งแต่ต้นยกเลยนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นยกที่ห้าไม่ต้องคุมกันแล้วนะครับช้างศึกก็เดินตามสไตล์ พยายามจะใช้ลูกเกี่ยวนะครับไม่ล้มแล้วนะครับดอกนี้ช้างศึกทีมงานบอกพอแล้วอีกแล้วนะครับโอ้กำลังจะทำได้ดีๆแล้วครับ
ไปทางไหนครับ มุมแดงครับช้างศึกม.ราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงครับโอ้โหวันนี้แหมพลิกอุตลุดเลยชนะคะแนนยอดอภิรักษ์เพชรหนองกี่แบบสนุกสุดๆนะครับ